สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับ วันนี้ Daddy จะขอนำเสนอเมนูหมั่นโถวหน้าแตกนะครับ เป็นเมนูอาหารเช้านะครับสำหรับเด็กๆ หรือว่าผู้ใหญ่เอาไว้ทานกับกาแฟก็ได้นะครับ เด็กๆนี่ไว้ทานกับนมสดก่อนไปโรงเรียนก็อยู่ท้องนะครับ เป็นเมนูที่ทำไม่ยากนะครับ แล้วก็สามารถทำครั้งหนึ่งนี่สามารถเก็บไว้ทานได้หลายวันเลยนะครับเวลาเราจะทานเราก็มาอุ่นแล้วก็สามารถทานได้เลยนะครับ เมนูหมั่นโถวของเรานะครับ เนื้อแน่นนุ่มนะครับ แล้วก็ไม่ฝืดคอด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ขั้นแรกเป็นการเตรียมวัตถุดิบนะครับ วันนี้เราจะแบ่งเป็น2ส่วนนั่นก็คือแป้งเชื้อแล้วก็แป้งหมั่นโถวนะครับ แป้งเชื้อนี่เราใช้แป้งบัวแดงนะครับ 200 กรัม ยีสต์ 5 กรัม น้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะ น้ำอุ่น 130 มิลลิลิตรนะครับ ส่วนที่2เป็นส่วนผสมของแป้งหมั่นโถวนะครับ เราใช้น้ำเปล่า 60 กรัม น้ำตาลทราย 80 กรัม แป้งซาลาเปาหรือว่าแป้งบัวแดงนะครับ 150 กรัม เกลือ ครึ่งช้อนชา เนยขาว 30 กรัม ผงฟู 1 ช้อนชา แป้งข้าวโพด 30 กรัมครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาผสมแป้งเชื้อก่อนนะครับ เราใส่แป้งซาลาเปาหรือว่าแป้งบัวแดงลงไปนะครับ ตามด้วยยีสต์ น้ำตาลทราย จากนั้นนะครับเราตีที่ความเร็วกลางๆนะครับ เพื่อให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันก่อนนะครับ พอเข้ากันดีแล้วนะครับ เราค่อยๆเติมน้ำอุ่นลงไปนะครับ จนครบ 130 มิลลิลิตรนะครับ ใช้เวลาตีประมาณ 5 นาทีนะครับ แป้งก็จะออกมาได้ลักษณะแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเราพักทิ้งไว้ประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ หรือว่าให้แป้งขึ้นฟูเป็น 2 เท่านะครับ พอครบ 1 ชั่วโมงแล้วนะครับ แป้งก็จะขึ้นฟูแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นใยแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นเราก็จะมากดไล่อากาศด้วยนะครับ เพราะว่าเวลามันฟูแล้วมันจะมีอากาศแทรกอยู่ด้านในนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เรานำแป้งโดหรือว่าแป้งเชื้อที่เราผสมเสร็จแล้วนะครับ ใส่ลงในโถตีนะครับ จากนั้นเราก็ผสมแป้งบัวแดงนะครับ ผงฟู แป้งข้าวโพด น้ำตาลทราย แล้วก็เกลือนะครับ จากนั้นเราก็ตีด้วยความเร็วต่ำไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ค่อยๆเติมน้ำเปล่าลงไปนะครับ หลังจากนั้นเราก็เปลี่ยนเป็นความเร็วปานกลางนะครับ ตีทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะครับ เราก็ใส่เนยขาวลงไปนะครับ จากนั้นก็ตีต่อประมาณ 10-15 นาทีนะครับ ด้วยความเร็วปานกลาง พอครบ 15 นาทีนะครับ เราก็จะได้แป้งที่เหนียวแล้วก็เนียนแบบนี้เลยนะครับ เพื่อนๆลองเอามาดึงดูนะครับ ถ้าดึงแล้วก็ยืดเป็นแผ่นฟิล์มแบบนี้ได้นะครับ ก็แสดงว่าใช้ได้แล้วนะครับ จากนั้นเราก็เอาไปพักต่ออีก 10 นาทีนะครับ พอครบเวลา 10 นาทีแล้วนะครับ เราก็จะมา เอามานวดนะครับ ตัดครึ่งก่อนนะครับ แล้วก็ เราจะแบ่งนวดทีละครึ่งนะครับ ในสูตรนี้ 1 สูตรนะครับ เราจะปั้นได้ประมาณ 12 ลูกนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็นำแป้งมารีดให้เป็นแผ่นกลมๆก่อนนะครับ ใช้ที่รีดแป้งแบบนี้ก็จะช่วยให้ง่ายขึ้นนะครับ จากนั้นเราใช้น้ำเปล่านะครับ ทาบางๆให้ทั่วแผ่นแป้งเลยนะครับ พอทาเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะม้วนไปเป็นวงกลมนะครับ ถ้าแป้งติดนะครับ เพื่อนๆเอาแป้งโรยได้นะครับ จากนั้นเราก็คลึงนะครับ เพื่อให้แป้งเนี่ยมีความแน่นนะครับ คลึงให้เป็นเส้นยาวๆแบบนี้เลยนะครับ ให้เท่าๆกันนะครับ พอคลึงแป้งได้แน่นแล้วนะครับ เราก็ตัดเป็นท่อนเลยนะครับ เรากะว่าเราต้องการได้ชิ้นขนาดไหนนะครับ เราก็ตัดเป็นท่อนประมาณนั้นเลยนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ นำหมั่นโถวที่เราได้แล้วมาวางบนกระดาษไขได้เลยนะครับ พอได้แบบนี้แล้วนะครับ เรานำไปวางใส่ภาชนะที่มีฝาปิดนะครับ ไม่ให้โดนลมนะครับ ทิ้งไว้ประมาณ 30-40 นาทีนะครับ เพื่อให้มันขึ้นฟูนะครับ พอหมั่นโถวขึ้นฟูดีแล้วนะครับ หรือว่าครบเวลา 30 นาทีแล้วนะครับ เรานำมานึ่งไฟกลางนะครับ ประมาณ 10-15 นาทีนะครับ พอครบประมาณ 15 นาทีแล้วนะครับ เราก็จะได้หมั่นโถวหน้าแตกแบบนี้เลยนะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หมั่นโถวหน้าแตกนะครับ เนื้อแน่นนุ่มนะครับ แล้วก็มีความหอมด้วยนะครับ เอาไว้ทานกับชากาแฟหรือว่านมร้อนๆก็เข้ากันได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ทำไม่ยากนะครับ แต่ใช้เวลานานนิดนึงนะครับ เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ